เลขไมล์อยู่แค่ 190 กว่าโลเท่านั้นยังไม่ถึง 200 โลเลยทีเดียว เพิ่งออกมาจากศูนย์วันที่ 23 เดือน 8 ปี 2021 เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง คุณ save จากป้ายแดงไปถึง 500,000 บาทเลย สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับรถ Mercedes-Benz E-Class แต่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าเป็น E-Class ตัวโฉมปัจจุบันที่เพิ่งออกมาเลย หรือว่าเป็นตัว Facelift นั่นเอง ผมก็ไม่คาดคิดว่าจะออกมามือ 2 เร็วขนาดนี้นะครับ นี่ขนาดในโชว์รูมเนี่ยยังเพิ่งส่งมอบยังส่งมอบกันไม่หมดเลย นี่มาเป็นมือ 2 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับมันเลยดีกว่าว่าเจ้า Facelift ตัว E-Class คันนี้เนี่ยมันมีอะไรแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เริ่มจากเรื่องดีไซน์ก่อนเลย แน่นอนนะครับคำว่า Facelift เนี่ยเขาก็จะเล่นเรื่องดีไซน์เป็นหลักเลยอย่างแรกนะครับ ก็คือไฟหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ก็จะได้ไฟแบบ LED High Performance มา และไฟของเขานะครับผมก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่แล้วที่จะเป็น แนว เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ตัวเช็คนะครับ ตัวถูกต้องอะครับถูกต้องแบบกลับหัวครับ ไม่ว่าจะเป็น CLS A Class ตัวใหม่อะไรพวกนี้ก็จะใช้ดีไซน์แบบนี้หมดแล้วนะครับ และอย่างที่2นะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยได้เป็น LED High Performance นะครับ ข้างในเนี่ยดีไซน์เนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับ C Class ที่เราเห็นกันเลย แต่ว่าใน E Class เนี่ยเขาจะเล่นเป็นแนวออกแนวสีดำนะครับผม ซึ่งจะเพิ่มมิติให้ตัวไฟข้างหน้าเนี่ยดูเท่มากขึ้น กระจังหน้าก็เปลี่ยนเป็นตัว Diamond Grille แบบใหม่นะครับผมก็ยังใช้โทนแบบเดิมๆอยู่นะครับผมอาจจะไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมากตรงนี้ แต่ว่าโดยที่ว่ามารวมกับกระจังหน้ามารวมกับไฟใหม่แล้ว มันดูสะดุดตามากขึ้นกว่าตัวที่แล้วเยอะเลยนะครับผมเครื่องยนต์นะครับโดยที่ว่ารถคันนี้เป็นรหัส e220d ก็จะได้เครื่องยนต์ขนาด 2,000 เทอร์โบเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมและก็ได้เกียร์ที่เป็น 9G Tronic หรือว่าเกียร์ที่หลาย ๆ รุ่นตอนนี้ที่เบนซ์ใช้มาหมดเลยนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ e220d ก่อนที่จะเป็น Facelift หรือ Minor Change ตัวนี้ ก็จะเป็นเครื่องที่ 1 เลยนะครับ ทนมาก ๆ 2 นะครับ กินน้ำมันน้อยมาก ๆ นะครับทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นรถที่ประหยัดเลยพอสมควรแล้วก็ 3 นะครับ เครื่องดีเซลของเขาเนี่ยเงียบจริง ๆ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบเครื่องดีเซลก็คือ เพราะว่าเสียงมันดังนะครับ เสียงมันจะเหมือนรถกระบะหรืออะไรอย่างนี้ คนก็เลยไม่ได้ชอบกัน แต่ในตัวบล็อกนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่เงียบเลยทีเดียว ส่วนเกียร์นะครับที่ผมบอกไปก็จะเป็นเกียร์แบบ 9 จังหวะนะครับหรือว่า 9G Tronic ของทาง Mercedes-Benz อ่ะอัตราการสิ้นเปลืองของรถคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกได้เครื่องดีเซลมาทำมาได้ดีมาก เพราะว่าใน paper นะครับผมหรือในกระดาษเนี่ยเขาบอกว่าได้ถึงประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตรเลย ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับมันนะ ก็จะอยู่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ทำให้รถคันนี้นะครับผมดูแลง่ายด้วยเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลล้วนๆด้วย ประหยัดด้วยนะครับผมแล้วก็ขับสนุกอีกต่างหาก perfect มากสำหรับ e220d คันนี้ ต่อมานะครับมาดูข้างๆรถกันดีกว่านะครับ แน่นอนคำว่า Facelift อีกหนึ่งจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวล้อแม็กนะครับดีไซน์ล้อแม็กตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมยังจะคงใช้ ล้อแม็กขนาดขอบ 19 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าดีไซน์ตัวนี้เนี่ยอารมณ์เหมือน ใยแมงมุมอะคือทำออกมาได้สวยมากนะครับ เท่มาก ตัวเนี้ยแม็กตัวนี้เนี่ยถ้าให้ผมมองนะ ยิ่ง นับวันเบนซ์ทำแม็กออกมาใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยยิ่งเข้ากับตัวรถมากขึ้นเรื่อยๆทำออกแบบมาได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สวยมากขึ้นเรื่อยๆ มีโลโก้ AMG พร้อมนะครับผม ส่วนข้างในนะครับผมก็จะมี1 option ที่ตัดออกไปก็คือตัวเบรกของเขา ถ้าเป็นโฉมที่แล้วได้ขึ้นชื่อว่า AMG แล้วเนี่ยเขาจะได้ ดิสเบรกที่เป็นดิสเบรกเจาะรูระบายลมนะครับ แต่เนี่ยจะเป็นดิสเบรกธรรมดาที่ออกมาให้ ตัวรถนะครับผมก็จะใช้ trim ที่เป็น trim แบบตัวโครเมียมมานะครับ แล้วมี option keyless มาให้ แน่นอนคำว่า e-class นะครับ ก็จะเป็นรถ segment ที่อยู่ใน segment ค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูไซส์ของเขามีความยาวนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แน่นอนนะครับคำว่า facelift เนี่ยก็จะมีเรื่องดีไซน์ไฟท้ายที่มีการเปลี่ยนแปลงไป แต่ facelift ตัวนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือน facelift เลย มันเหมือน model change ไปเลย เพราะว่าไฟท้ายของเขานะครับไม่ได้เปลี่ยนแค่แบบเล็ก ๆ น้อย ๆ เหมือน C class ที่เป็น facelift นะ แต่ E class เนี่ยเขาเปลี่ยนดีไซน์ไปเลยจากแค่กลม ๆ ไป อันนี้กลายเป็นแบบตรงๆ เพียวๆ เลยนะครับ ซึ่งดีไซน์เนี้ยเนี่ยใครเห็นใน e 2 0 0 Coupe ที่ผมทำรีวิวไปเนี่ยเขาจะใช้ดีไซน์เนี่ยที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับผมกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ AMG Sport ก็จะเพิ่มมิติให้กับตัวไฟตัวนี้มากเลย เพราะว่าจะเน้นออกแนวแบบเหลี่ยมๆหน่อยดู aggressive มากกว่าตัวธรรมดา ซึ่งตัวธรรมดาเนี่ยมันจะออกแนวมนๆนิดนึง แต่ตัวนี้จะออกแนวเหลี่ยมๆซึ่งจะสอดคล้องกับดีไซน์ของตัวไฟออกมาได้ดีเลย เพิ่มความสปอร์ตให้นะครับ ท่อนะครับก็จะเป็นท่อคู่ 2 ฝั่งนะครับ ส่วนตัวท้ายรถนี่ปึ๊บ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้ามาให้นะครับผม แล้วก็ข้างในนี้โดยที่ว่าเขาเป็น e-class ก็ยังสามารถวางของได้แบบเต็ม steam เลย เพราะว่าถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยบางทีเขาจะมี step นะครับผมให้รองรับกับตัวแบตเตอรี่ แต่ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลล้วนๆ ก็สามารถวางของได้แบบเต็มๆเลย เข้ามาปุ๊บว้าบ สูดโอโซนเข้าไป เรียกว่าโอโซนได้ไหมเนี่ย สูดอากาศเข้าไปเนี่ย คือรถเบนซ์คันนี้นะครับ มันใหม่ซะจนภายในกลิ่นภายในทุกอย่างเนี่ย ยังเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับ กลิ่นเหมือนแบบอยู่ในโชว์รูมกันเลยทีเดียว เข้ามาข้างในแล้วนะครับผมดีไซน์รูปแบบของเจ้า Mercedes-Benz E-Class คันนี้นะครับ โดยที่ว่าเขาเป็น Facelift นะ ย้ำก่อนว่าเป็น Facelift เพราะหลาย ๆ คนมองว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ แต่ที่จริงแล้วยังไม่ใช่จะเป็นแค่ Facelift อยู่ ก็จะใช้ดีไซน์ language เหมือนตัว E ตัวที่แล้วเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับผม ส่วนตัว trim ก็จะเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ trim อลูมิเนียม brush สีเงินๆนะครับ เป็นเงินด้านๆนะครับผมก็ทำออกแบบมาได้ดีมาก ส่วนตัวเบาะนะครับก็เหมือนตัวที่แล้วเลยจะเป็นเบาะสีดำไฟฟ้าแบบเต็มตัวมี Memory Package มาให้ ต่อมานะครับมาดูที่ตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเกรดเข้ามาเป็นแบบ Mercedes Me แล้วนะครับผมนี่ให้เห็นตรงนี้เลยโลโก้คำว่า Me อยู่ข้างหน้านี้ ซึ่ง Mercedes Me นะครับแน่นอนนะครับจากที่มันเป็น Mercedes Me แล้วเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบ Touch Screen ให้ เพราะถ้าเกิดเป็นรุ่นโฉมที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบหมุนๆเอา ส่วนตัว Touchpad นะครับไอตัวหมุนๆก็หายไปแล้วจะเป็น Touchpad แบนๆอย่างเดียวเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับผมก็คือตอนนี้ Benz เขาก็จะใช้เป็นแบบนี้เป็นหลักแล้ว ยิ่งในอนาคตนะครับจะเป็นจอแบบใหญ่ ๆ เลย แต่ E-Class ตัวนี้ก็จะได้แบบนี้มานะครับผม ซึ่งตัว Mercedes Me Connect นะครับผมก็ผมขอไม่เข้าลึกละกันนะครับรองรับได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับ Apple CarPlay Android Auto Navigator ทั้งใน Google Map หรือว่าแบบธรรมดามีครบครันเลยนะครับ และรถคันนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยน Ambient Light ภายในเนี่ยได้อีก 64 สีเลย คือครบครันมากเลยนะครับสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้ที่สามารถทำอะไรได้ด้วย แล้วก็อย่างที่ 2 นะครับผมก็คือมาเป็น Mercedes Me ปุ๊บเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันก็คือตัว Setting ของตัวรถเนี่ยสามารถเปลี่ยนนะครับผมก็คือเปลี่ยนตัวภาษาให้เป็นแบบภาษาไทยได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าครบครันแล้วแหละสำหรับหน้าจอตัวหนึ่งที่เราได้มานะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีในตัวรถ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนี่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยมา ก็จะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้น แล้วใช้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น แอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แบบ Dual Climate เป็นแบบ auto นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่มันหายไปใน E-Class ที่ผมเคยพูดมาตลอดนะครับ ก็คือนาฬิกา ถ้าคนไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับ ก็จะไม่ได้มีการกระทบต่อการใช้งานใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะอ่ะแอร์ที่บอกไปเป็น Dual Climate Control แล้วข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม shortcut เหมือนเดิมเลยตามสไตล์ E-Class อย่างที่ผมบอกไปตัว Mercedes Me นะครับผมเขาก็เอาตัววงล้อที่เป็น command ออกไปแล้ว เหลือเป็น touchpad มาให้นะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมี feedback มาให้นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ง่าย แล้วก็เร็วนะครับผมไม่มีการกระตุกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย ส่วนตัวฟังก์ชันปุ่มฟังก์ชันนะครับ เริ่มแรกก็ตัว Dynamic Select นะครับผมอันนี้เอาไว้ปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดให้เลือกนะครับ มี Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual มาให้นะครับ ต่อมานะครับปุ่มเปิดปิด Park Sensor นะครับหรือว่าเซ็นเซอร์รอบคัน ปุ่มกล้องนะครับผมรถคันนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็กล้องถอยหลังมาให้นะครับ แล้วก็จะมีระบบช่วยจอดหรือว่า Parktronic มาให้ด้วย ปุ่ม Auto Start Stop นะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้เป็นดีเซลเนี่ยเขาก็จะมี Auto Start Stop มาให้อยู่ ฝั่งขวานะครับก็จะมีvolume นะครับ มีปิดเปิดหน้าจอแล้วก็ตัวม่านหลังมาให้ ต่อมานะครับมาที่เรือนไมล์ของเรานะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้นี่อย่างที่ผมบอกไปจะเป็นแบบ wide screen virtual cockpit เลยนะครับ ก็คือเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบ 2 แบบเลย ส่วนข้างขวานะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลซึ่งตัวดิจิตอลตัวนี้เนี่ยเรายังสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้อีกด้วยนะครับผมว่าอยากให้หน้าจอเนี่ยเราเป็นแบบรูปแบบไหน ตอนนี้มีทั้งหมด 4 รูปแบบให้นะครับ จะมี Classic Sport Progressive ที่เราเคยเจอในตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือแบบเรียบง่ายนะครับ หรือว่าเป็นแบบมินิมอลนั่นเอง ซึ่งเข้าแบบมินิมอลแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะแบบมินิมอลอ่ะ ใช้งานง่ายๆเลยคือมินิมอลคือมันจะมีแค่ตัวหลักกิโลเมตรนะครับผมมีนาฬิกา มีอะไรแค่นี้เอง หน้าจอมันจะแบบไม่ complex หรือไม่ซับซ้อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราออกจากหน้าจอตัวที่เป็นแบบเรียบง่ายแล้ว ก็จะเข้านำมาในโหมดที่อยู่ใน 3 โหมดนั้นก็คือ Classic Sport แล้วก็ Progressive นะครับผมที่เหลือนะครับก็จะเหมือนตัวที่แล้วเลย ก็จะมีพวก Trip A Trip B ที่เอาไว้ดูแลอะไรพวกนี้มีครบครันให้เล่นเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือทุกอย่างครับมันดูแบบลื่นขึ้นไหลลื่นขึ้น แล้วก็ตัวหน้าจอ home ของเขาเนี่ยทำออกแบบมาใหญ่ขึ้นเนี่ยเวลาเราใช้งานบนท้องถนนขับไปดูไปเนี่ยมันก็จะใช้ง่ายขึ้นกว่าตัวที่แล้วเยอะเลยนะครับผมพวงมาลัยของเรานะครับก็มีการอัปเกรดเรื่องดีไซน์เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นดีไซน์แบบใหม่ ถ้าคนดูตัว E 200 Coupe ของผมฮะอันนั้นอ่ะจะเป็นตัวพวงมาลัยดีไซน์แบบ AMG Dynamic นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น AMG Sport เนี่ยพวงมาลัยจะดีไซน์แบบนี้นะครับจะออกแนวแบบใหญ่ ๆ ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็จะใช้ดีไซน์เป็นแบบ piano black ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมจะแอบคาใจนิดนึงก็คือ มันจะ เกิดรอยเล็บข่วนหรือว่ารอยขนแมวได้ง่ายแน่นอนนะครับ ก็ใครที่ซื้อไปเนี่ยผมแนะนำให้ติดฟิล์มไปเลย ไม่งั้นผมว่าเป็นรอยขนแมวแน่นอนนะครับ ส่วน multifunction ข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ ก็ใช้งานเหมือนกับตัว e 2 0 0 Coupe ที่เป็นแบบ AMG Dynamic เลยนะครับผมทุกอย่างจะเป็นแบบ Touch Sensitive หมดแล้ว ตัว Touchpad ตรงนี้นะครับ จากที่เคยเป็นแบบแป้นเหมือน BB ตอนนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนตัว keyless ข้างหน้านะครับ เป็นบุ๋มๆลงไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นหน้าบนหลังได้หมดเลย ก็ใช้งานง่ายเลยทีเดียว และ AMG Sport ตัวนี้นะครับ มี Paddle Shift มาให้ และ Paddle Shift เนี่ยทำออกแบบมาดีไซน์แบบใหม่ สวยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางเลยขึ้นลง ยืดเข้าหน้าหดลงไปสามารถทำได้หมด เกียร์ก็ยังเป็นเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาใน e-class ข้างหลัง e-class คันนี้ โอ้ โอเค ตามที่คิดไว้ครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ เหมือนเดิมเลย ความกว้างในการนั่งของ e-class แน่นอนนะครับ นั่งสบายแน่นอน เพราะว่าเข่าเข่าเท้าเท้าหัว ไม่มีการติดเลยนะครับ พูดถึงหัวเนี่ยรถคันนี้เนี่ย ถึงเขาจะเป็น AMG นะ แต่เป็น AMG Sport เนี่ยเขาก็จะไม่มีหลังคาแก้วมาให้ ถ้าคุณอยากได้หลังคาแก้วคุณต้องไปตัว AMG Dynamic ซึ่ง AMG Dynamic เนี่ยจะมีเฉพาะตัว E 300 E เท่านั้นหรือว่าเป็นเครื่องเบนซินไฮบริด ถ้าสาวกไฮบริดแล้วอยากได้ออปชั่นท็อปๆไปตัวนั้นได้เลย แต่ถ้าใครที่เป็นสาวกดีเซลนะครับผมตัวนี้เนี่ยเหมาะสมกับคุณแน่นอน เพราะว่าไม่มีตัวอื่นให้เลือกแล้ว มีแต่ตัว Trim AMG Sport ให้คุณเท่านั้นนะครับอ่ะภายใต้ของเขานะครับเบาะเบอะนุ่มนวลสบายนะครับ E-Class ก็มีม่านข้างมาให้มีม่านหลังมาให้ครบครัน ตัวเบาะเองนะครับผมลาดลงไปนั่งกำลังสบายพอดีเลย ถ้าสมมุติว่านั่ง 3 คนล่ะ ก็ถือว่านั่งสบายนะครับ เพราะว่าส่วนหัวผมเนี่ยก็ไม่ติดส่วนขาเท้าทุกอย่างไม่ติดหมดเลย ก็เป็นรถซีดานไซส์ที่อย่างที่ผมบอกอ่ะมันเหมาะสมกับคนไทยเลยทีเดียว เพราะว่ามันใหญ่กำลังพอดีเลย ถ้าเป็น S Class นะครับมันก็จะใหญ่กว่านี้เยอะเลย ก็ลองดูแล้วกันว่า คุณอยู่ในโซน S หรือ E class เนาะอ่ะโอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ มี ISOFIX มาให้ใส่คาร์ซีทเด็กอะไรพวกนี้ก็ทั่ว ๆ ไปเลย โดยสรุปแล้วนะครับผมไซส์คนไทยที่อยู่ประมาณ 170 เหมือนผมนะครับ น้ำหนัก 90 นั่ง E class ได้แบบสบายเลยตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังกันเลยทีเดียว จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวรถ e220d AMG Sport คันนี้ แน่นอนรีวิวเสร็จแล้วผมก็ต้องมาขายรถของผมด้วยนะครับ เจ้ารถ e220d AMG Sport นะครับ Facelift คันนี้เพิ่งออกมาจากศูนย์วันที่ 23 เดือน 8 ปี 2021 เหลือแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ และราคาที่ผมขายอยู่ณตอนนี้นะครับ คุณ save จากป้ายแดงไปถึง 500,000 บาทเลย เพราะว่ารถคันนี้ผมขายอยู่แค่ 3 ล้านกับอีก 50,000 บาทเท่านั้นนะครับผม และเลขไมล์แน่นอนขับมาแค่เดือนกว่า เลขไมล์อยู่แค่ 190 กว่าโลเท่านั้นยังไม่ถึง 200 โลเลยทีเดียว ใครที่มองหาตัว e-class ตัวนี้อยู่ และกำลังจะไปซื้อป้ายแดงอยู่นะครับ ลองเบนเข็มมาทางนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันคงไม่ได้มีรถอย่างนี้ออกมาในตลาดง่าย ๆ แน่นอน และก็รถเนี่ยแทบจะเป็นรถใหม่เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ วิ่งมาเพียง 200 กิโล แต่คุณ save เงินในกระเป๋าไปถึง 500,000 บาทเลยในการซื้อรถคันนี้ ก็ลองกันดูแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบรถคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ในตามช่องทางที่ผมแปะไว้ให้เลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็ยังหารถอีกเยอะนะครับ เป็นจำนวนมากใครที่คิดจะขายรถตอนนี้แต่ไม่รู้จะไปเช็คที่ไหนก็มาเช็คที่เราได้เลย สามารถส่งรูปนะครับสำเนารถมาให้เดี๋ยวผมตีราคาไปให้ทางคุณนะครับ แล้วถ้าเกิดราคามันได้นะ เดี๋ยวผมไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอน ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็โควิดก็ยังอยู่กับเราน้ำท่วมก็ยังอยู่กับเรา ขอให้ทุกคนสู้ๆกันแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเลยโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ใคร ที่มีรถอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยรถอย่างงี้ที่แบบคุณซื้อไปแล้วคุณไม่ชอบแล้วคุณอยากขายติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ